การดูแลรักษาแหล่งข้อมูลใกล้ตัว สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วน้องๆได้เรียนรู้ในเรื่องแหล่งข้อมูลไปแล้วว่าคืออะไร จำกันได้หรือเปล่าคะ ใครอยากรู้ว่าจำได้หรือเปล่า ลองมาเล่นกันเลยค่ะ น้องๆจำเรื่องประสาทสัมผัสกันได้หรือเปล่าเอ่ย เรามาลองเล่นเกมจับคู่กันนะคะ ว่าแหล่งข้อมูลต่อไปนี้ ตรงกับประสาทสัมผัสชนิดใด ไปลุยกันเลยค่ะ จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแหล่งข้อมูลใกล้ตัวคืออะไร แต่เราจะดูแลรักษาแหล่งข้อมูลยังไง ไปดูสถานการณ์จำลองต่อไปนี้กันค่ะ ตอนโทรทัศน์
วันนี้เรามาช่วยกันทำความสะอาดนะแม่ ตอนเย็นคุณลุงจะกินข้าวบ้านเรา
หนุ่มๆ เตรียมดูบอลกันแน่เลยเย็นนี้ พลอย มาช่วยแม่ทำความสะอาดหน่อยลูก
ได้ค่ะ
มองหาอะไรอยู่ลูก
คุณแม่คะ ใช้น้ำยาอันนี้เช็ดทีวีได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกลูก อันนี้คือแอลกอฮอล์ใช้ไม่ได้หรอกจ้า ทีวีแค่เช็ดด้วยน้ำเปล่าก็สะอาดแล้วลูก
กับข้าวบ้านนี้ยังอร่อยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ กินอิ่มแล้วไปนั่งย่อยดูทีวีกันเถอะ โอ้โห ทีวีเครื่องนี้ซื้อพร้อมกันนี่ ทำไมยังดูใหม่อยู่เลย ของบ้านพี่ดูเก่าเชียว ทีวีบ้านพี่ไปตั้งอยู่ใกล้หน้าต่างหรือเปล่า ทีวีเนี่ยไม่ควรตั้งให้โดนแสงแดดนะพี่ เพราะนอกจากจะทำให้ทีวีดูเก่าแล้ว มันยังทำให้หลอดภาพเสื่อมได้ด้วยพี่ นั่นนะสิ เห็นทีพี่ต้องกลับไปย้ายที่ ปัดฝุ่นทีวีที่บ้านบ้างแล้วล่ะ ทีวีจะได้ดูใหม่เหมือนบ้านนี้
ถ้าดูทีวีกันจบแล้ว อย่าลืมปิดทีวี ถอดปลั๊กด้วยนะพ่อ จะได้ช่วยกันประหยัดไฟ
เห็นไหมคะน้องๆ โทรทัศน์ถือเป็นแหล่งข้อมูลที่น้องๆพบเจอในชีวิตประจำวัน ถ้ารู้จักวิธีดูแลรักษาจะสามารถยืดอายุการใช้งานและช่วยครอบครัวประหยัดได้ด้วยค่ะ การดูแลรักษาโทรทัศน์ไม่ยากค่ะ เพียงเราหลีกเลี่ยงแสงแดดและแสงสว่างจัด ทำความสะอาดด้วยผ้านุ่มๆ หลีกเลี่ยงเบนซินและแอลกอฮอล์เป็นอันขาด ถอดปลั๊กเมื่อไม่ได้ใช้งาน ไม่ติดตั้งทีวีในที่ที่ฝุ่นเยอะ สุดท้ายที่สำคัญมาก เมื่อเกิดเหตุขัดข้อง ควรให้ผู้เชี่ยวชาญซ่อมแซมเพื่อความปลอดภัยนะคะน้องๆ
ไปดูสถานการณ์ต่อไปกันค่ะ ในชื่อตอน วิทยุ
คุณพ่อขา หนูขอยืมวิทยุไปซ้อมเต้นงานปีใหม่หน่อยนะคะ
ได้สิลูก แต่น้องพลอยอย่าเอาไปวางกับพื้นอีกนะลูก คราวที่แล้วน้ำเกือบหกใส่ เดี๋ยวไฟจะช็อตเอานะลูก
หนูไม่เอาไปวางข้างแก้วน้ำแล้วค่ะคุณพ่อ
น้องพลอยกดอะไรทุกปุ่มเลยลูก
ก็เสียงมันเบานี่คะ
อย่าไปบิดมั่วลูก มาพ่อจะสอน น้องพลอยบอกว่าเสียงมันเบาก็หาคำว่าวอลลุ่มตรงกลมๆใหญ่ๆตรงนั้น ไหนลองบิดดูสิ ลูกว่าเสียงดังขึ้นหรือเปล่า
ดังแล้วค่ะ
เห็นไหมลูกง่ายๆ ถ้าน้องพลอยไปกดโดยไม่ถูกวิธี หรือกดแรงๆทุกปุ่มก็อาจทำให้เครื่องเสียได้นะลูก
ค่ะคุณพ่อ
ซ้อมเต้นเสร็จแล้ว พ่อวานเอาผ้าชุบน้ำมาให้พ่อหน่อยนะลูก พ่อจะเอามาเช็ดวิทยุ
ไหนคุณพ่อบอกว่าวิทยุห้ามโดนน้ำไงคะ
โดนได้ลูก แต่เราต้องบิดผ้าให้หมาดนะ
ค่ะพ่อ
ช่วงนี้ชี้แนะ
จากสถานการณ์บ้านน้องพลอย เห็นไหมคะ ว่าวิทยุก็มีการดูแลรักษาที่ไม่ยากเลยค่ะ เพียงหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเครื่องเปียกน้ำ ไม่ควรปรับปุ่มต่างๆแรงๆ เพราะเครื่องอาจชำรุดได้ การทำความสะอาด แค่ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆ เช็ดก็เป็นอันเรียบร้อย ถอดปลั๊กเมื่อไม่ได้ใช้งาน และถ้าเกิดเหตุขัดข้อง ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ น้องๆ คะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เมื่อไม่ได้ใช้งานแล้ว เราควรถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์ที่ปลั๊กพ่วงด้วยนะคะ นอกจากจะประหยัดแล้ว ยังช่วยเรื่องปลอดภัยได้ด้วยค่ะ สถานการณ์ต่อไป ตอน คอมพิวเตอร์
พ่อขาทำการบ้านเสร็จแล้ว หนูขอเล่นเกมในคอมพิวเตอร์นะคะ
เดี๋ยวพ่อขอย้ายที่วางคอมก่อนนะลูก
ย้ายทำไมล่ะคะ
ก็ตรงที่วางเดิมมันร้อนเกินไป คอมพิวเตอร์จะเสียเร็วไงลูก
ถ้าคุณพ่อย้ายเสร็จแล้วหนูเล่นได้ไหมคะ
ได้สิลูก เสร็จแล้วลูก
แล้วนี่กระดาษอะไรคะคุณพ่อ แปะไว้เต็มหน้าจอเลย
เป็นคำเตือนเอาไว้ให้คนที่ใช้คอมพิวเตอร์ปฏิบัติตาม เครื่องจะได้อยู่กับเรานานๆ
แล้วมีอะไรบ้างคะ
ก็เหมือนที่พ่อเคยสอนน้องพลอยล่ะลูก ว่าอย่าปิดเปิดเครื่องบ่อยๆ และเวลาปิดก็ห้ามดึงหรือกระชากปลั๊ก แม่ก็เหมือนกันนะ เวลาเครื่องเปิดอย่าเพิ่งทำความสะอาดแถวเครื่องนะแม่ เดี๋ยวไฟดูด พ่อเป็นห่วง
จ้า พ่อ
น้องๆ คะ ที่พ่อน้องพลอยเตือนเป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ เพราะเราไม่ควรวางคอมพิวเตอร์ที่ที่อุณหภูมิสูง เนื่องจากจะทำให้แผงวงจรเสีย ไม่เปิด ปิดเครื่องบ่อยๆ เนื่องจากจะทำให้โปรแกรมเสียหายได้ อย่าดึงหรือกระชากปลั๊กไฟฟ้า และไม่ทำความสะอาดเวลาเปิดเครื่องด้วยนะคะ สุดท้ายสำหรับคนชอบกินอาหาร หรือดื่มน้ำหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ถือว่าไม่ควรนะคะ เพราะน้ำอาจหกและเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ สถานการณ์สุดท้าย ตอน สื่อสิ่งพิมพ์
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
กำลังนั่งรื้อชั้นหนังสือเก่าอยู่ลูก
คุณแม่จะเอาหนังสือเก่าไปขายเหรอคะ
ไม่หรอกลูก อันไหนที่พอจะซ่อมได้ แม่ก็เอาส่งซ่อมนะจ๊ะ
หนังสือดูบวมๆ แล้วก็มีรอยเลอะด้วยค่ะ
เป็นเพราะฉันวางหนังสืออันเก่าของเราตั้งอยู่ในมุมอับชื้นนะลูก กระดาษเลยบวม ส่วนรอยเลอะนี่ แม่ว่ามาจากโดนแมลงกินมากกว่า
แล้วหนูจะช่วยอะไรคุณแม่ได้บ้างคะ
เออ น้องพลอย ช่วยคุณแม่ปัดฝุ่นที่ชั้นหนังสืออันใหม่นะลูก หนังสือจะได้ไม่เก่า
ค่ะแม่
เห็นน้องพลอยกับคุณแม่รื้อชั้นวางหนังสือ รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าหนังสือนั้นจัดเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ ส่วนการจะดูแลรักษาก็ไม่ยากค่ะ เพียงไม่เก็บสื่อสิ่งพิมพ์ไว้ในที่อับชื้นหรือร้อนจัด พยายามปัดฝุ่นทำความสะอาดสื่อสิ่งพิมพ์อยู่เสมอ ควรเช็คชั้นวางหนังสือไม่ให้โดนปลวกและแมลงต่างๆกัดกิน สุดท้ายคือ อย่าขีดเขียนหรือทำสื่อสิ่งพิมพ์ฉีกขาด
แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้าใจว่าสื่อสิ่งพิมพ์มีแค่หนังสือเท่านั้นนะคะ ยังมีอย่างอื่นด้วย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปหาคำตอบจากช่วงนี้ชี้แนะกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าสื่อสิ่งพิมพ์มีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าสื่อสิ่งพิมพ์คืออะไร คำว่าสื่อสิ่งพิมพ์หมายถึง สิ่งที่พิมพ์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นกระดาษหรือวัตถุใดๆ โดยวิธีการต่างๆ แล้วเกิดเป็นชิ้นงานที่มีลักษณะเหมือนต้นฉบับ เพื่อทำการติดต่อ หรือชักนำให้ผู้อื่นได้เห็นหรือทราบข้อความต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ที่น้องๆเห็นคุณพ่อกับคุณแม่อ่านในตอนเช้า โบรชัวร์สินค้าที่ได้รับกลับบ้านเมื่อไปห้างสรรพสินค้า
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆทุกคนได้เห็นสถานการณ์ทั้งสี่ไปแล้ว คราวนี้ลองมาทำแบบฝึกหัดดูค่ะ ว่าน้องจะเข้าใจหรือเปล่า มาเล่นกันเลยค่ะ ข้อใดคือการดูแลรักษาโทรทัศน์ที่ถูกต้อง ข้อใดคือการดูแลรักษาวิทยุที่ถูกต้อง ข้อใดคือการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้อง ข้อใดควรปฏิบัติในการรักษาสื่อสิ่งพิมพ์ น้องๆอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าที่ทำไปถูกต้องหรือเปล่า มาดูเฉลยกันเลยค่ะ การดูแลรักษาโทรทัศน์ที่ถูกต้อง คือ หลีกเลี่ยงที่ฝุ่นเยอะ เพราะจากตัวเลือกที่เหลือ การดูแลรักษาโทรทัศน์ไม่ควรส่งซ่อมแซมด้วยตนเอง และไม่ควรใช้แอลกอฮอล์ในการทำความสะอาด การดูแลรักษาวิทยุที่ถูกต้อง ใช้ผ้าชุบน้ำให้หมาดเพื่อทำความสะอาด วิธีนี้จะช่วยยืดอายุเวลาการใช้งาน การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องคือ ไม่รับประทานอาหารหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ เพราะการรับประทานอาหารหน้าเครื่อง อาจทำให้อาหารหรือเครื่องดื่มหกใส่คอมพิวเตอร์ได้ สิ่งที่ควรปฏิบัติในการรักษาสื่อสิ่งพิมพ์คือ ทำความสะอาดเพื่อป้องกันฝุ่นอยู่เสมอค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะน้องๆ ว่าแหล่งข้อมูลใกล้ตัว มีการดูแลรักษาไม่ยากเลย และถ้าเรารู้จักรักษาแหล่งข้อมูลใกล้ตัวอย่างถูกวิธี ก็จะสามารถยืดอายุการใช้งาน และไม่สิ้นเปลืองเงินเพื่อซื้อใหม่ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ